ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแชมป์ ที ไอ ที่อายุน้อยที่สุดฟ้องสังกัดเก่าตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างนะ ก็บอกกันเลยว่านี่คือ Sumail นะครับ Sumail แชมป์ ที ไอ ห้า ของเราได้แชมป์ ที ไอ ห้า ตอนอายุ สิบหก นะครับ ประมาณนี่เอ่อ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัน ได้ทำการฟ้องร้องสังกัดเก่าตัวเอง Evil Geniuses ก็เอานี้ก็คือ Sumail เนี่ยอยู่ อี จี มานานมากก็คือตั้งแต่เริ่มแข่งเลย นี่ สองพันสิบห้า ถึงประมาณ สองพันยี่สิบ ก็อยู่ประมาณ ห้า ปีนะ แต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่เกิดเรื่องอยู่ ก็คือหลังจากที่จบ ที ไอ เก้า ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาแล้วก็เริ่มเป็นเรื่องกันมา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง และทำไมเขาถึงต้องมีเรื่องกันหนักถึงขนาดฟ้องร้องกันเลยนะ ก็อย่างแรกเลยก็คือเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เริ่มตั้งแต่ตอน สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนเดือนธันวาคม ก็ Sumail ได้เรียกว่าอะไร ไฟล์ได้ file case ไปหาเรียกว่าหาไอ้คอร์ดนะ ซึ่งผมก็ไปเช็คมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหม ก็ได้ไปดูในเว็บ แอล เอ Court ก็ดูว่าอ่ะมันมีข้อมูลอยู่จริง เริ่มตั้งแต่วันที่อ่า ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับ Complaint Sumail Sayed นี่คือ Sumail Plaintiff ก็เป็นโจทย์ ก็เริ่มเรื่องตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วก็มีเรื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่าเพิ่งนัดนัดคุยขึ้นศาลกันตอนเดือนหกปีนี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นอีกสามเดือน แต่ว่าจะมาเล่าก่อนว่าทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ในตอนปีกันยา สองพันสิบหก ก็คือหลังจากที่ได้แชมป์ ที ไอ ห้า ในฐานะคนที่อายุน้อยที่สุดนะ ก็ อี จี ก็อยากรั้งตัว Sumail ไว้ให้อยู่กับเขานะ ซึ่ง Sumail ก็น่าอยู่แล้วก็ได้เสนอหุ้นให้ไป สี่แสน หุ้น แล้วก็ตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็คือทาง อี จี เนี่ยได้ถูกซื้อโดย Peak Six นี่ครับ Peak Six แล้วคือหุ้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเป็น Common Stock กับ Restricted Common Stock ซึ่งรวมกันเนี่ยมันไม่ถึง สี่แสน หุ้น แล้วก็ถ้าถามว่า สอง อันนี้มันต่างกันยังไงเนี่ย ไอ้ Restricted เนี่ยก็คือถูกจำกัดไว้ มันเป็นหุ้นที่เรียกว่าคือเหมือนเราจากตอนแรกที่ได้ สี่แสน ใช่ไหม เขาก็ให้ สองแสนหก เราแทน และไอ้อีกแสนหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ทีหลัง ถ้าเกิดยังไม่ออกจากบริษัทก็คือ อี จี นี่นั่นเอง เอาง่ายคือเอาไว้กัน Sumail ชิ่งหนีออกก่อน ก็ถ้าเกิดยิ่งอยู่นานไปเรื่อยก็จะได้หุ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดชิ่งหนีออกก่อนก็อาจจะได้แบบสมมติว่าจาก หนึ่งแสน เนี่ยก็ได้แค่ ห้าหมื่น ก็ประมาณนี้ อืม นี่คือจุดเริ่มต้น แล้วก็พอผ่านไปเรื่อยๆ ก็สักพัก Sumail ก็ได้รับสัญญาครับ ที่จะได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น เหรียญ ก็ประมาณ หกเจ็ด แสน ซึ่งพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ หลังจากที่จบ ที ไอ เก้า เนี่ย ซึ่งพอเราไปดูนะจากไอที่ข้อมูลตรงนี้บอก หลังจบ ที ไอ เก้า ครับ ได้ที่ ห้า ที่ หก ตอนเดือนกันยายน สองพันสิบเก้า ไอสัญญาเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนแปลง เออ แล้วก็กลายเป็นได้เงินเหลือ สองพัน เหรียญ โดนลดเงินรางวัล สิบ เท่านะ แล้วก็ไปแข่งไม่ได้ครับ ไปแข่งไม่ได้จนกว่า เอ่อ จะได้ไปผ่าน qualify ที่ได้ไป Major ในตอนนั้น ถ้าเกิดเขาทำลายสัญญาเขาเนี่ย เขาจะโดนปรับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ เอาง่ายคือตอนที่จบ จบทัวร์ ที ไอ แล้วได้เหมือนการัน การันตีที่ไม่ดีเนี่ย ได้ที่ ห้า ที่ หก ซึ่งเอาจริงผมว่าส่วนตัวว่ามันโอเค แต่เหมือนทีมเขาหวังไว้สูงกว่านั้นน่ะ เขาก็โดนเปลี่ยนแปลงสัญญาไว้ แล้วคือสัญญามันดูแย่กว่าเดิมเยอะเลยนะ แล้วก็พอมาดูข้อมูลตรงเนี้ย ไอเดือนกันยาตอนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ตรงนะกับที่ไอหลังจบ ที ไอ พอดีเนี่ย ปี สองพันสิบเก้า อันนี้ก็โดนเปลี่ยนสัญญา ข้อมูลทุกอย่างดูตรงหมดเลย ที่ ห้า ที่ หก ที ไอ ตอนเดือน อันนี้เดือนสิงหา ก็จบไปพักหนึ่งก็เดือนกันยา ก็ตรงตามข้อมูลที่ดูไว้หมด แสดงว่าเรื่องนี้เรื่องจริง ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีแล้ว confirm ยิ่งดูในเว็บนี้แล้วด้วย ไปเช็คแล้วเรียบร้อย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะโดนอย่างที่พูดไว้นะ อ่า แล้วก็ต่อมาก็คือตอนกุมภาสองพันยี่สิบ เขาก็บอกว่าจะซื้อไอ้หุ้นที่คุยกันไว้ตอนแรกเนี่ยคืน ก็ราคาโดยรวมก็ หนึ่งล้านเหรียญ ก็จะจ่ายก่อน สามแสน และอีก เจ็ดแสน เนี่ยก็คือจะค่อยๆแบบเรียกว่าจ่ายทีหลัง แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือบอกว่ามันจะเริ่มจ่ายเนี่ยก็คือ three annual installment annual คือ หนึ่ง ปี ก็คือ สาม ปีนะ เป็นงวดราย สาม ปี ซึ่งจะเริ่มจ่ายหลังจากที่ Sumail retire ไปแล้ว แล้วตอนนี้ Sumail เพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ เว้ย ก็เอาจริงก็คือไม่รู้ว่าจะ retire ตอนไหนอะ แล้วคือเดี๋ยวค่าเงินมันก็ได้น้อยลงกว่าเดิมอะ ที่ยิ่งเวลาผ่านไปเยอะ เพราะว่าแบบเงินมันเงินเฟ้อขึ้นเรื่อยๆอะ เออ ก็เรียกว่ามันก็รู้สึกเหมือนเหลี่ยมๆอยู่นะ ไอ้ตรงนี้ ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเคลียร์ยังไง ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ฟ้อง อี จี บอกว่าไม่ได้ให้ข้อมูลที่ครบและถูกต้องแก่ Sumail ในการซื้อนี้ แล้วคือ Sumail ก็บอกว่าไม่เคยได้รับมูลค่าใดๆจากหุ้นหรือที่เคยคุยมาก่อนหน้านี้เลยทั้งที่ทุ่มเทและทำงานกับ อี จี ให้เยอะขนาดนั้น ก็คือจำเลย เรียกว่าเอาเปรียบ เอาเปรียบคนอายุน้อย แล้วไร้เดียงสาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร โดยที่เสนอเงื่อนไขที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล เออ เรียกว่าเหมือนแบบดีลแบบไม่แฟร์ครับ แล้วพอผ่านไปพักหนึ่ง ก็ Sumail ก็บอกว่าเหมือนโดนบังคับให้ ลงชื่อด้วยนะ ในการยุติไอ้คดีเรียกร้องค่าเสียหายนี้ แล้วก็พอเวลาผ่านไปสักพัก อี จี ก็มาตอบโต้ ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกอย่าง ซึ่งก็ปกติก็ต้องทำอย่างนี้นะ ก็ต้องปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่แล้ว ก็ขอใช้เวลาในการเตรียมเอกสารพวกนู่นนี่นั่น เออ ซึ่งทาง อี จี มี ไอ้คนที่ไม่ได้ลงชื่ออยู่นี่ชื่อจอห์นกับเจนโดส ที่จะเอามา เหมือนคุยเรื่องถกเรื่องปัญหาตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวนัดวันกันที่ ยี่สิบหก มิถุนาก็เดี๋ยวน่าจะเคลียร์กันเคลียร์ในศาล ดูดูจากที่เห็นตรงเนี้ย ก็คือตรงนี้ส่งเรื่องใช่ไหม เดือนสิบสอง เนี่ยไอ อี จี เริ่มมาตอบตอนผ่านไปแล้วประมาณ สี่ห้า เดือนนะ ก็ได้ไฟล์เคสคืนมา แต่ก็โดยรวมๆแล้วก็น่าจะไม่จบง่ายๆครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่า ไอ้ Sumail เรื่องจะจบยังไง เพราะว่าเอาจริงอนาคต ก็ยังถือว่ายังมีอนาคตที่ดีอยู่นะ เคยเป็นแชมป์ ที ไอ แล้วก็มีทีมเรื่อยๆอยู่ล่าสุด เล่นเทคนิคมากเงินเดือนก็แน่นอยู่ การที่ให้เงินชดเชยหลังการ retire นี่เป็นอะไรที่ดู หนักไปหน่อย ถ้าเกิดให้ตอนนี้เลยน่าจะดูดีกว่า น่าจะต้องเคลียร์ตรงนั้นกันอีกที ก็อันนี้ก็พยายามทำสรุปมาให้ ก็ขอโทษถ้าเกิด พูดตรงไหนไม่ชัด เพราะว่าศัพท์ไอ้ตรงนี้มันก็ยากนิดนึง เป็นศัพท์ทางกฎหมายนะ <laughs> ก็ถ้าเซียนศัพท์ทางกฎหมายน่าจะ ไออธิบายได้ดีกว่านี้ แต่ก็พยายามสรุปมาให้สำหรับชาว Dota ทู ดูครับ ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะ ไปก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามรวม ข่าวแบบในช่วง สองสาม วันมาให้เป็นในคลิปเดียวนะ จะไม่ค่อยอยากลงข่าวใหญ่ ถ้าไม่ข่าวข่าวไม่ใหญ่จริงจะไม่ทำคลิปเดียวอย่างนี้ จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆครับ ไปครับ สวัสดีครับ